สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สาไพ่ยิปซีนะคะ หรือสาไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้สาก็จะมาทำนายดวงรายเดือนนะคะ ของ ราศีกรกฎประจำเดือนกรกฎาคม 2563 ราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะพอดีสาได้ไพ่มาใหม่นะคะ ไพ่ พรหมยาน Payakorn นะคะ ของอาจารย์พรหมยานนะคะ ก็คือเป็นไพ่ ของท้าวมหาพรหมพญาพิเภกนะคะ <coughs> ขออภัย นะคะ เราก็จะมาทำนายดวงกันนะคะ เราจะใช้ไพ่ สำรับของอาจารย์พรหมยานแล้วก็ไพ่ยิปซีนะคะ ประกอบกันนะคะ สำหรับการทำนายดวงไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างนะคะ ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ให้ดูอย่างมีสตินะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้นำเพื่อไปเป็นแนวทางในการ ใช้ชีวิตนะคะ ไพ่ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขออภัย ในคลิปนี้นะคะ สาได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ ไพ่ ใบแรกที่ได้นะคะ ได้ไพ่ พระรามกับนางสีดานะคะ แล้วก็ไพ่พระกฤษณะนะคะ เห็นไหมคะ แสดงว่าในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎจะดูเป็นราศีก็ได้ จะดูลัคนาก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะ วางลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะคะ <coughs> พระรามกับนางสีดา พระกฤษณะนะคะ พระรามกับนางสีดาหมายถึงคนที่มีคู่กันนะคะ มีความอ่อนไหวทางด้านอารมณ์นะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎนะ อาจจะมีความอ่อนไหวในด้านอารมณ์ ความไม่แน่นอนนะคะ อารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ ส่วน พระกฤษณะจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ง่ายๆ เรียบง่าย สบายๆนะคะ อยู่แบบพอเพียงนะคะ แสดงว่าในเดือนนี้ของชาวราศีกรกฎนะคะ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์อ่อนไหวง่าย อารมณ์ไม่มั่นคง ไม่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะ ถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายนะคะเนาะให้หนักแน่นอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะคะ อย่าจินตนาการเพ้อฝันมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ยิปซีนะคะไพ่ใบแรกนะคะ ได้2เหรียญนะคะ ไพ่ใบที่2 Seven of Cups นะคะ7ถ้วย ใบที่3ได้ Nine of Swords 9ดาบนะคะ ไพ่ใบที่4 Seven of Wands นะคะ7 7นะคะ7ประกบหน้าประกบหลังนะคะแล้วก็10ไม้เท้า นะคะ King of Wands นะคะ ได้10ถ้วยนะคะ Emperor นะคะ Queen of Pentacles และก็ Judgment นะคะ ไพ่ใบสรุปดีนะ <coughs> ในส่วนของไพ่ตัวตนของคุณนะคะคุณได้2เหรียญ2เหรียญนี่แสดงว่าในเดือนกรกฎาคมนะคะชาวกรกฎเนาะ อาจจะมีการหมุนเงินเป็นระวิงนะคะมือเป็นระวิงเลยนะหมุนเงินนะคะ หมุนเงินเพื่อใช้จ่ายหมุนเงินเพื่อในการทำงานหรือหมุนเงินในการทำอะไรสักอย่างแต่ต้องใช้เงินเยอะแต่ถามว่าผ่านไปได้ไหม ผ่านไปได้นะคะแต่ค่อนข้างจะเหนื่อยหนักหน่อยเนาะ นะคะ เพราะว่าคุณมีความฝันเห็นไหมคะ ให้จะสอดคล้องกันความฝันและจินตนาการคุณมีโปรเจกต์มีโครงการอะไรเยอะแยะในหัวนะคะ เนาะโปรเจกต์หรือความฝันที่คุณคิดคุณจะทำ มันค่อนข้างจะเยอะนะคะมันเลยทำให้คุณคิดเยอะคิดมากปวดหัวนะคะ คิดเยอะคิดมากปวดหัวนอนไม่หลับเป็นได้นะคะ คุณเหนื่อยกับงานนะงานคุณเยอะ นะคะแต่ว่าคุณเป็นคนเก่ง นะคะคุณสู้งานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรเข้ามาประดังงานเยอะมากนะคะแต่คุณก็สู้งานแต่ถามว่าคุณเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะเพราะคุณแบกรับภาระเยอะนะคะ แต่คุณก็จะประสบผลสำเร็จในเรื่องงานนะ ได้ King of Wands นะคะคุณจะประสบผลสำเร็จในเรื่องงานครอบครัวคุณแฮปปี้นะ ครอบครัวคุณแฮปปี้มีความสุขนะคะเห็นไหมคะได้ไพ่ Emperor คุณเก่งนะคะ Emperor กับ Queen of Pentacles นะคะเรื่องงานเรื่องเงินนะคุณรู้จักเรื่องการทำงานและก็เรื่องการใช้เงินแล้วก็สุดท้ายคุณได้ไพ่ Judgment Judgment บอกว่า จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสหรืออาจจะมีสิ่งดีๆคุณอาจจะฟื้นคืนชีพจาก ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบ ไม่ค่อยดีเรื่องงานตกงานหรือ อะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะได้งานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องงานเนาะ ในเรื่องงานนะคะ เรื่องงานนะ เดี๋ยวจะขอเปิดไพ่เพิ่มให้ ในเรื่องงานนะคะ งานคุณเยอะงานคุณหนักนะ ในเดือนกรกฎาคมนะ แต่คุณเป็นคนสู้งานไม่ถอยนะ คุณจะประสบผลสำเร็จในเรื่องงาน เดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ มาดูเรื่องงานกัน ของชาวราศีกรกฎ ว้าว เรื่องงานจริงๆงานคุณก็ดีนะคะ งานมันเป็นงานที่ทำเงินให้ แล้วก็แต่คุณก็ยังแบบ ยังลังเลยังโลเลอ่ะ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณนะ ลังเลโลเลเพราะไพ่ สอง ไม่ใช่ให้ ไพ่ The High Priestess เกิดขึ้น หมายถึงว่าคุณยังลังเลโลเล อารมณ์เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของคุณมากกว่านะคะ คุณรู้สึกอึดอัดใจ คุณรู้สึกยัง ไม่แน่ไม่นอนนะคะ แต่เรื่องงานจริงๆงาน คุณดีนะคะ ดูไพ่ใบนี้ ถึงคุณจะเหนื่อยแบกรับภาระงานเยอะ งานคุณจะเยอะ แต่คุณประสบผลสำเร็จนะ เรื่องงาน เพราะอยู่ตรงตำแหน่งนี้พอดี King of Wands นะคะ มันจะอยู่ตรงตำแหน่ง อนาคตที่จะเกิดขึ้นคือการงานคุณมั่นคงนะคะ บวกกับที่คุณได้ไพ่ The Emperor นะคะ บวกกับคุณได้ไพ่ Judgment แสดงว่าการงานของคุณเริ่มดีขึ้น เริ่มฟื้นตัวจากแต่ก่อนคุณอาจจะตกงาน คุณก็อาจจะได้งานใหม่นะคะ ได้งานใหม่หรือว่า ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือจากแต่ก่อนคุณ งานคุณไม่มั่นคงนะคะ คุณก็จะเริ่มมั่นคงขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องเงินนะ เรื่องเงิน ว่าเป็นยังไงบ้าง ในการทำนายดวง สาก็จะทำนายในส่วนของ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภนะคะ จะต่อให้นิดนึง เรื่องของโชคลาภนะคะ เอามาดูในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ ว้าว คุณได้ไพ่ใบเดิม โอเค การเงินของคุณในเดือนนี้นะ เห็นไหมคะ มีไพ่ Hermit ขึ้น ให้ระวังนะคะ คุณมีค่าใช้จ่ายรออยู่เยอะ ค่าใช้จ่ายที่คุณคิดว่าคุณต้องจ่ายอะไรอะรออยู่เยอะนะคะ แต่ว่าคุณมีคนช่วยเหลือไหม มีคนที่ช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินก็คือคนรักของคุณครอบครัวของคุณนั่นแหละนะคะ แล้วก็มีไพ่ Hermit ขึ้น เป็นไพ่ที่เตือนเรานะคะ เรื่องการเงินเนาะ ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะ ถึงคุณจะมีเงินเข้ามา ถึงจะมีเงินเข้ามือนะคะ แต่ก็ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะว่าคุณจะต้องหมุน เพราะไพ่เดือนนี้เป็นไพ่ Two of Pentacles 2เหรียญนะคะหมุนเงิน ฉะนั้นให้ระวังเรื่องเงินเยอะๆนะคะ ชาวราศีกรกฎเนาะ จะใช้จ่ายอะไรนะ คิดให้ดี มีสตินะคะ คิดให้รอบคอบก่อนจะใช้จ่ายนะคะ ในเรื่องของเงินนะคะ เพราะคุณได้ไพ่นี้ด้วย Queen of Pentacles นะคะ คุณคิดเรื่องการใช้จ่ายเงินเนาะ ใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์นะคะ หรือว่าการหาเงิน หาอย่างไร แต่เงินอะตามนี้นะ เงินคุณมาจาก การทำงาน เงินคุณไม่ได้มาจากโชคลาภนะ <laughs> อันนี้มาจากการทำงานนะคะ ฉะนั้นต้องมีสติในการใช้เงินเยอะๆนะคะ ใช้จ่ายเงิน เรื่องการเงิน ต่อไปมาดูเรื่อง สุขภาพ สุขภาพให้ระวังเรื่องความเครียดเนาะ รู้สึกเดือนนี้คุณจะมีความเครียดเยอะ เครียดนอนไม่หลับ นะคะ อาจจะเครียดเรื่องงานนะคะ ทำให้คุณนอนไม่หลับเนาะ ปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ เห็นไหมคะ สุขภาพคุณไม่แน่ไม่นอนเนาะ มีความเครียดนี่แหละ เห็นไหมคะ ก็บอกพยายามดูแลระวังเจ็บป่วยนะคะ มีไพ่ใบนี้ขึ้นด้วย Page of Cup แล้วก็8ถ้วยนะคะ แล้วก็4ดาบนะคะ ฉะนั้นให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยเนาะ เพราะว่าเครียดมากนอนไม่หลับอาจจะมีการเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ อันนี้มีโอกาสนะคะ ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วย ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามอย่าเครียดนะคะ ถ้าเครียดก็นอนไม่หลับก็ลองสวดมนต์ไหว้พระดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเจ็บป่วยได้ง่าย แล้วก็อย่าหักโหมงานหนักกันจนเกินไปนะคะ ต้องมีเวลาพักผ่อน มีเวลารีแลกซ์ด้วยนะคะ เรื่องสุขภาพ ต่อไปดูเรื่องโชคลาภจะมีไหมนะคะ โชคลาภในเดือนนี้นะ ชาวราศีกรกฎ โชคลาภ <laughs> 3ดาบขึ้นมาก่อนเลย 2ถ้วย สตริง โชคลาภนะคะ เรื่องการเสี่ยงดวงคุณไม่มีนะ 3ดาบขึ้นมาก่อนเลย โชคลาภมาจากไหน แต่คุณจะได้คนช่วยเหลือ เป็นคู่รักของคุณ คนรักของคุณ เข้ามาช่วยเหลือ เกื้อกูลเข้ามา ถ้าจะได้โชคลาภจากคู่รักนะ คะ แล้วก็ความอดทนเนาะ โชคลาภ โชคลาภมาจากคู่รักนะคะ คู่รัก โอเค อย่างอื่น โชคลาภอย่างอื่นไม่มีนะคะ โชคลาภมาจากคู่รัก มาจากครอบครัวนะ เลขเด่นถ้ามาจากคู่รักเลขเด่นน่าจะเป็นเลข2นะคะ เลข2นะคะ ต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของส่วนในเรื่องของความรักกันนะคะ ความรักเราจะดูในส่วนของ ความรักของคนโสด คนโสด คนมีคู่นะคะ ในส่วนของคนโสดนะคะ ความรักในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีกรกฎนะคะ คนโสด เดี๋ยวขอ3ใบ ความรักคนโสดเขาบอกว่าให้คุณเปิดใจ แล้วคุณก็จะพบแล้วก็ใช้เวลาแล้วคุณถึงจะ พบกับ <coughs> คู่นะคะ ความรักของคนโสดนะ คุณต้องเปิดใจคุยนะ ถ้าคุณไม่เปิดใจคุณไม่เจอเนื้อคู่คุณหรอกนะคะ เปิดใจแล้วก็ใช้เวลาแล้วก็อาจสร้างจินตนาการหรือสร้างความรักนะคะ ให้ความรู้สึก โรแมนติกเต็มเติมเต็มนะคะ อันนี้นะคุณถึงจะเจอคนรักนะคะ คนโสด คนที่เข้ามานะคะ ในส่วนของคนโสดเนาะ เท่าที่เห็นจะ ในส่วนของราศีเมษนะ ถ้าจะมีคนเข้ามานะ ในคนโสดนะคะ เอาเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคนมีคู่ คนมีคู่ ของเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าดูในส่วนของคนมีคู่เราจะเห็นว่า ได้ไพ่10ถ้วยอยู่แล้ว แสดงว่าครอบครัวคุณแฮปปี้มีความสุขมากนะคะ เห็นไหมคะ ครอบครัวช่วยเหลือกันเยียวยาช่วยเหลือกัน แล้วก็เห็นไหมคะ บางคนอยู่ใกล้ๆกัน ให้ healing family issue นะคะ ให้ครอบครัวเยียวยาเนาะ แล้วก็หมั่นโทรหากันบ้างนะคะ แล้วก็ให้อยู่กันเหมือนเพื่อนช่วยเหลือกันเหมือนเพื่อนนะคะ คู่ของคุณถึงจะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะ โอเค ในส่วนของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า โดยภาพรวมแล้ว ราศีของคุณในเดือนนี้ก็ยังต้องต่อสู้และก็ฟันฝ่าอุปสรรคไปอีกเยอะนะคะ คุณถึงจะประสบผลสำเร็จแต่ว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นในส่วนของเรื่องการงานนะคะ เรื่องการเงินก็ผ่านไปได้นะ โอเค เรื่องครอบครัวดีนะคะ แล้วขอให้ทุกท่านจงมีความสุขและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ